เกิดเรื่องระทึกใจ แมน การิน เกล รดา ยุติการซ้อมภารกิจ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับแมน การินกับภรรยาสาวเกล รดา โดยที่ผ่านมาระหว่างการตั้งครรภ์เรามักจะเห็นโมเมนต์สุดน่ารักของพวกเขาผ่านทาง IG อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ซ้อมเตรียมการไปโรงพยาบาลเพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ แต่ล่าสุดในวันนี้ทางด้านแมน การินทนไม่ไหวแล้ว พาภรรยาเกลไปโรงพยาบาลพร้อมบอกว่าให้มันจบที่โรงพยาบาลเหนื่อยจะตื่นเต้นแล้วครับ นอนหลับไม่สนิทลุ้นมาหลายวัน เลยตกลงว่ามาหาหมอเลยมีเรื่องระทึกใจไว้จะเล่าให้ฟังยุติการซ้อมภารกิจศรีภรรยาแตกสาแหวกถนน ตอนนี้อยู่ใกล้หมอแล้วอุ่นใจแล้วครับ เป็นกำลังใจให้สีกับเจ้าตัวแสบกันด้วยนะครับ ในขณะที่สาวเกลก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่า คุณสาบอกไม่อยากลุ้นแล้วหัวใจจะวายโดนลากมาโรงพยาบาลเรียบร้อย จะลากมาตั้งแต่เมื่อคืน อ้อนไปอ้อนมากินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ค่อยๆขับรถกันมา มันมีเหตุให้ตื่นเต้นไว้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ